เพราะมึงอะแหละเกดบ่ต้องน้ำมันหลายๆปั๊มก็อยู่ใกล้ นี่เด้นี่เด้น้ำมันราคาถูกมาก
ฮะ
นี่นี่นี่เห็นว่านั่น น้ำมันราคาถูกมาก
ปะ
เอ้าใส่คนขาย
มึงเอิญเมืองมีคนอยู่บ่
พี่ มีคนอยู่ไหมคะ
ซื้อน้ำมันแน่ค่ะ
มีคนอยู่ไหมคะ
มีหยังน้อครับ
ซื้อน้ำมันเลยค่ะ
อุ้ยเงินมึงหลายป่านนี้คือว่าเติมน้ำมันให้กู
บ้านฉันนะ ถ้าน้ำมันหมดอ่ะ โอ๊ยซื้อรถใหม่ไปเลยจ้ารวยเวอร์ มีน้ำมันขายป่ะจ๊ะ
โตเห็นป้ายน้ำมันบ่ มีน้ำมันราคาถูก โตจะเอา น้ำมัน หรือ น้ำมัน
น้ำมันอ่ะ ขายจังไหนจ๊ะ
มันสิยากอีหยังเงินมาน้ำมันไป
บอแมนหนูถามว่าน้ำมันนี่ขวดละจักบาท
ขวดนี้มันบ่แพงแล้ว น้ำมันมันแพง
บอแมนหนูหมายถึงว่าน้ำมันนี่ขวดละจักบาท
อ๋อ ขวดน้อยนี่100ขวดใหญ่นี่200จะเอาขวดไหนล่ะ
สนุขวดหน่อย100
เอาน้องมาเอาเงินทอนก่อน
เงินทอนอีหยังคือจังให้หนูไป100
สิแบ่งร้อยจังได้นี่แบ่ง500นี่เอ้าเงินทอนนี่400
ไอ้คือเป็นคนดีแท้ ถ้าเป็นผู้อื่นนี่ เขาบ่ให้ได้นี่ นี่ น้ำใจเล็กๆน้อยๆ
เอ้าน้องคือเป็นคนดีแท้น้ำมันขวดนี่ให้อ้ายกลับขึ้นมาเด้อมันผสมน้ำแล้วรถสิพัง นี่เอาขวดนี้ไป นี่อันนี้ของแท้
หุยไอ้คือเป็นคนดีแท้ถ้าเอาไปเติมนะ รอดพังแท้ๆ อะเหมือนตาอ้ายเนาะเอามาคืน
โอ้เอาไปย่ำไดวะ บ่หูโตเลยเด้นี่ น้องคือเป็นคนดีแท้ นี่อ้ายเอาของให้คืน ทอง
หุย ขอบคุณเด้อที่เก็บไว้ให้บ่หูโต้ยเนี่ยมันเสียไปตอนใด อันเนี้ยหนูขอคืนเด้อ มันเป็นแบ่งกะหมู่
เอ้านี่น้องหานี่อยู่แม่นบอก
แม่น อุ้ยไอ้มาจะใส่นี่
ไอ้เห็นอยู่กระเป๋าหลังน้อง ไอ้ยานมันตกไอ้ก็เลยเก็บไว้ให้
อุ้ยไอ้คือเป็นคนดีแบบนี้
น้องก็เป็นคนดีคือกันนั่นล่ะให้อ้ายขอถ่ายรูปไว้แน่
ไอ้หานี่อยู่บ่
เอา ไปอยู่กับน้องได้จังใดนี่ โอ้ยขอบคุณหลายๆเด้ออ้ายขี้หลงขี้ลืมอ้ายมักวางโทรศัพท์ไว้มองหันมองนี้ น้องเป็นคนดีอีกแล้วเด้นี่
อ๋อ มันติดกระบอกหนูมาจ้ะแล้วสั่นหนูเมืองก่อนเด้อหนูสิไปบอกพ่อบอกแม่วันนี้จะคนดีแบบอาย
อ้ายก็สิไปบอกลูกบอกเมียอ้ายคือกันล่ะว่ามื้อนี้อ้ายพ้อคนดีแบบน้อง ตัวเอา น้ำมัน หนึ่ง หนึ่ง
2 Action.
บ้านฉันนะ บ้านฉันนะ